จุโม ไปตัดขนมาครับ โม่ไปตัดขนมาครับ โม่ไม่เคยเข้าร้านมาตลอดระยะเวลา5 ปี ไม่เคยเข้าร้านตัดผม ตัดเล็บ ตัดขนอาบน้ำเลย เราทำให้ตลอดนะครับ ไม่เคยเข้าร้าน อันนี้ครั้งแรกก็ สังขตังหลุดเต็มตัวเลย จะอาบแล้ว จุโม่จะอาบแล้วป่ะ จุโม่หันหน้าหากล้องหน่อย ฟันเหยินด้วยเห็นไหมนี่ <laughs> ตัวสะอาดแล้วครับ ตัวสะอาดนี่